วัดอรุณหรือวัดแจ้งนักท่องเที่ยวหลั่งไหลแห่ มาเช่าชุดไทยเที่ยวถ่ายรูป ที่วัดอรุณไทยเทศ เต็มไปหมดครับ ที่วัดอรุณ สมัยก่อนเคยมาที่วัดอรุณมีเพื่อนบวชเป็นเณรอยู่ทางวัดโมลี ขึ้นที่ท่าเตียนมาขึ้นวัดอรุณและเดินไปก็บ่อยครั้ง ไม่มีนักท่องเที่ยวจะเดินเลย แต่ทุกวันนี้คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวครับวัดอรุณ ครับ เขาบอกว่าอดีต อดีต ย้อนเอาขึ้นมาไม่ได้จริงๆครับสมัยก่อนมาวัดอรุณ คนแทบไม่มีเดินเลยครับ เคยมาเที่ยวเดินขึ้นคนเดียวถึงชั้นบนสุดนั้นเมื่อก่อนเขาไม่ห้าม แต่นี้ปล่อยขึ้นมาได้ครับคนเยอะเกินนะ ไม่มีนักท่องเที่ยวจะมาเดินแบบนี้ครับสมัยก่อน วัดอรุณหรือวัดแจ้งนะเป็นชื่อของวัดประจำรัชกาลที่สามเป็นคนสร้างและในประวัติ รูปแบบจะออกเป็นแบบ ลักษณะจีน ไปทั้งหมดเพราะว่าท่านค้าขายกับ เมืองจีนซะเป็นส่วนมาก นางจะสวยไปถึงไหนให้ดูครับ นักท่องเที่ยวส่วนมากที่มา ขึ้นไปก็คงไปเดินได้ลีกันอยู่ประมาณนั้นแหละผมคงไม่ขึ้นแล้ว จะรอให้คนว่างและถ่ายเป็นไปไม่ได้ครับ นางสวยไหมครับ นี่คือวัดอรุณนะ นักท่องเที่ยว แห่มาเต็มเลยเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้มั้งครับวันหยุดอันนี้เป็น วันธรรมดานะครับขนาดไม่ใช่วันหยุด พี่ก็ใส่เต็มที่เลย <laughs> สุดจะบรรยายครับนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเที่ยววัดอรุณไม่ได้มานาน สมัยก่อนมาคนเดียวอะ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยขึ้นวัดก็ขึ้นพระปางนี่ก็ขึ้นคนเดียวถึงชั้นสูงสุดเลย วัดอรุณวัดอรุณวัดอรุณ ตัดแสงอรุณดวงอาทิตย์ย่ำค่ำใกล้ตกดิน ของ ที่นี่คือวัดอรุณนะครับ สวยงามบ่อพี่น้อง ใครผ่านหน้ากล้องเอาหมดแล้วครับตอนนี้ เพราะว่ามีแต่นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว เช่าเช่าชุดถ่ายเต็มไปหมดเลย เขากำลังฮิตฮิตมากเลยตอนนี้ ก็ได้สร้างอาชีพขึ้นมาอีกอาชีพหนึ่งก็คือช่างภาพนะครับ รับถ่ายภาพมุมภาพเขาดู เขาดูมุมอะไรเป็นเขาก็ถ่ายภาพเป็น ที่เห็นเห็นแต่งชุดไทยที่แรกก็นึกว่า <laughs> มีแต่นักท่องเที่ยวจีนนะ ส่วนมาก เขากำลังเห่อ เช่าชุดไทย ถ่ายภาพถ่ายรูป วัดอรุณ กำลังกำลังฮิตมากนะครับ วัดอรุณเปิดที่ แปดถึงสิบแปดนาฬิกานะครับเขาปิด นักท่องเที่ยวเข้าเยอะมาก กำลังแห่ กันใส่ชุด ถ่าย ชุดไทย เช่าชุดไทยถ่ายรูป เต็ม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  อุปกรณ์นี้ก็คือระบบไฟไว้ทำ ไฟแสงสีที่จะแสดงวิจิตรเจ้าพระยานะครับ จะมีการยิงพลุจุดไฟแสงสี แต่ที่ไอคอนสยามจะมีม่านน้ำ อันนี้จะใช้วัดอรุณเป็นกำแพง นักท่องเที่ยวก็มาเต็มเลยครับ วัดอรุณ วัดแจ้ง วัดประจำรัชกาลที่สามครับ วัดอรุณ วัดอรุณ <laughs>
Yeah, follower is one million.
วัดอรุณครับ สวยงามหลาย นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับตอนนี้ ไม่ต้องหานายแบบยากครับ นายแบบนางแบบมีอยู่เต็มวัดเลย
เออ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงวัดอรุณ เออ
นี่คืออุโบสถของวัดอรุณนะครับ
ไปช้าดิโอ้โห มาหัดถ่ายรูป
เยอะมากครับ <laughs> จนเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งต้องมีหมายเลขเหมือนเสื้อวินเลยครับนักถ่ายรูปช่างภาพ ต้อง ลงทะเบียนกับทางวัดเท่านั้นถึงจะใส่เสื้อแบบนี้ได้เขาก็เขียนเตือนเพื่อความปลอดภัย ให้เรียกใช้บริการ นี่ครับที่มีใส่เสื้อที่มีหมายเลขลงทะเบียนกับทางวัด เดินออกจากวัดอรุณแล้วนะครับ ออกจากพระปรางมาแล้วครับ นักท่องเที่ยวมีแต่ต่างชาติ <laughs> เนี่ย พอหันหลังกลับก็เห็นวัดยักษ์สองตนครับตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดแจ้งวัดโพ นี่ผีผีทำแล้วครับลม วิ่งเองวิ่งเอง ที่ซื้อตั๋วขายบัตรเดินเข้าวัดอรุณครับ มี ทางเข้าสองด้านนะครับ ทางด้านท่าเรือกับทางด้าน โน้นเข้ามา ส่วนนักท่องเที่ยวซื้อบัตรแล้วจะเดินไปทางกาบทรายริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้นะครับ หรือจะเดินไปทาง เข้าทางอุโบสถที่ผมมานี่ก็ได้นะ